สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเคยครับ ช่วงค่ำๆ เนาะครับเนาะ ก่อนนอน ชาวนาร้องพี่น้อง ชาวนา โอ้ย ฮ้องนั่นละ ชาวนาฮ้อง ข้าวราคาถูกลงพี่น้องเอ้ย ราคาข้าวเนาะครับเนาะ ข้าวเหนียวตันละบ่ถึงหมื่น ข้าวเหนียว ราคาข้าวเหนียวสันป่าตอง ข้าวเหนียวราคาบ่ถึงหมื่นทางภาคเหนือ แบบนี้การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาชาวนาก็ขาดทุนยับ เรียบร้อย โรงเรียนเจ๊กพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย จังหวัดเชียงใหม่ ชาวนาจังหวัดภาคเหนือ ทางภาคเหนือก็คือจังหวัดเชียงใหม่ เพิ่นร้องโอกเลยแหล้วพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดนาขายข้าวแล้ว การเฮ็ดนาของเพิ่นลงบัญชีเบิดเด้ ค่าปุ๋ยเท่าใด ค่ารถไถเท่าใด ค่าน้ำมันเท่าใด ค่าจ้างแรงงานคนเท่าใด ค่าเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าวเท่าใด ลงบัญชีเบิด แต่ว่ายามไปขายแล้ว ตันบ่ฮอดหมื่นพี่น้อง ตันได้ 9,000 กว่าบาท เพิ่นว่าถ้าแบบนี้นี่ ถ้าตันละ 9,000 กว่าบาทเนี่ย บ่ต้องเว้าหยังเลย เพิ่นว่าขาดทุนยับเลย ขาดทุนแน่ๆ เลย บ่ต้องสงสัยหยังเลย เพราะว่าต้นทุนเพิ่นเฮ็ดนา ในการเฮ็ดนา มันสูงกว่าราคาเป็นตัน มันสูงกว่าราคาเป็นตัน เพราะฉะนั้นแล้ว บ่ว่าจะเฮ็ดแบบไหน ถ้าราคาข้าวเฮ็ดงามปานใด หรือว่าได้ข้าวหลายปานใด ถ้าราคาข้าวส่ำนี้ เพิ่นว่าก็ขาดทุนคือเก่า ในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ตอนนี้กรมการค้าภายในเพิ่นไปประกาศรับซื้อเจ็ดจังหวัดเนาะ ทางภาคเหนือพี่น้อง แต่ว่าเห็นเกษตรกรชาวนาไทยก็เว้าคือเก่า เพิ่นว่าไอ้มาตรการในการรับซื้อก็ยุ่งยากว่าซั่น เพิ่นว่า แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ก็บ่ฮู้ว่ายุ่งยากแบบไหนเนาะครับเนาะ เพราะว่าพ่อใหญ่กานต์บ่ได้ไปขายนำในส่วนของทางพุ้นครับ เอาก็ว่ากันไปพี่น้อง แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์มีแฟ้มข่าวในส่วนของไทย PBS ให้เปิดมาอยู่เด้อ รอเบิ่งพี่น้อง รอเบิ่ง ลองเบิ่งซะก่อนว่าความทุกข์ยากของเกษตรกรชาวนาไทยเฮาทางภาคเหนือจะเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ รับชมเบิ่งครับ
นี่คือบัญชีรายจ่ายของนายยศศักดิ์ ดวงจันทร์ ชาวนาบ้านหัวดง ตำบลริมเหนือ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เขามีต้นทุนการทำนา 16 ไร่ จากค่าไถ ปุ๋ย ยา แล้วก็เงินกู้จาก ธ.ก.ส. กว่า 160,000 บาท ซึ่งจะครบกำหนดจ่ายในไม่อีกกี่วันข้างหน้า แต่ขณะนี้ราคาข้าวเหนียวพันธุ์สันป่าตองที่ปลูกไว้ ราคาตกต่ำเหลือเพียงกิโลกรัมละ 9 ถึง 10 บาทเท่านั้น หลังเก็บเกี่ยวข้าวจึงคาดว่าเขาน่าจะขาดทุนค่ะ
กะว่าปีนี้ ข้าวราคาดีเนาะ ที่ตามที่เขา ลงทีวีว่าปีนี้ปีทองของชาวนาเนาะ แต่ตอนนี้ มันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าข้าว ตอนเนี้ยที่เก็บเกี่ยวเนี่ย โลละ ในที่เชียงใหม่เนี่ย โลละ 9 บาทกว่า 9 บาท 80 9 บาท 90 ไม่ถึง 10 บาทครับ
และจากการสำรวจราคาข้าวสารและข้าวเหนียวตามตลาดในจังหวัดเชียงใหม่ก็พบนะคะว่าราคาข้าวสารทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียวขายราคาใกล้ๆกันเลยค่ะ โดยข้าวสารเหนียวสันป่าตองขายกิโลกรัมละ 35 บาท ส่วนข้าวเหนียวนึ่งสุกกิโลกรัมละ 40 บาทนะคะ พ่อค้าแม่ค้าระบุสาเหตุที่ขายแพงกว่า เพราะว่าก็ซื้อมาแพงแล้วก็ต้นทุนสูงด้วยค่ะ
ที่เราขายราคานี้เพราะว่ามันก็มาจากต้นทุนที่เราได้ ไม่ใช่ว่าเราจะ mark up ราคาขึ้นเองก็ไม่ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วลิตรเนี่ยเราจะได้กำไรอยู่ที่ไม่เกิน 2 บาทนะคะ ต่อลิตรหรือว่ากิโลอาจจะสัก อยู่ในราวๆที่ไม่เกิน 4 บาท ก็ไม่เยอะ เพราะว่าอันนี้เราขายให้ชาวบ้านเหมือนกันนะคะ
โลละ 40 บาทค่ะ ก็คือราคาต้นทุนข้าวสารเนี่ยคือมันมาต้นทุนสูงค่ะ แล้วบวกราคาแก๊สด้วย ก๊าซหุงต้มก็อยู่ที่ 400 กว่าบาท ก็คือราคาสูงอยู่เหมือนกัน เราจึงต้องขายราคาที่ยืนพื้นอยู่ที่ 40 บาทค่ะ
40 บาทนี่มีกำไรเยอะไหม
ก็ได้น้อยนึงค่ะ ไม่ได้มากค่ะ
ส่วนทางด้านร้อยตรีจักรายอดมณี รองอธิบดีกรมการค้าภายในบอกนะคะ ว่าเพื่อเป็นการป้องปรามและไม่ให้มีการปฏิเสธการรับซื้อ ทางกรมการค้าภายในก็ได้ดำเนินการเปิดจุดรับซื้อข้าวเปลือกเหนียวให้กับเกษตรกรใน 7 จังหวัดภาคเหนือจำนวน 16 จุดด้วยกันค่ะ แล้วก็ได้มีการประสานโรงสีและผู้รับซื้อนอกพื้นที่เข้าไปรับซื้อเพื่อช่วยชาวนานะคะ ไม่ทำให้ราคานั้นมันลดต่ำลง โดยเปิดที่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แพร่ น่าน พะเยา ลำพูน และลำปาง รัฐบาลค่ะก็จะช่วยค่าบริหารจัดการ รวบรวมค่าขนส่ง ดำเนินการไปแล้วตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ โดยราคาเฉลี่ยข้าวเปลือกเหนียวเวลานี้อยู่ที่ตันละ 13,800 บาทค่ะ
นี่แหละพี่น้อง ความทุกข์ยากของเกษตรกรชาวนาไทเฮาเนาะ ราคาข้าวสารนี่ก็ยังแพงอยู่เด้ ราคาข้าวสาร บ่ว่าข้าวสารขายให้กับเกษตรกรนำกัน หรือว่าข้าวนึ่งสุกนี่กิโลละ 40 บาทพุ้นเด้พี่น้อง แล้วแต่ว่าข้าวเปลือกเฮานี่มันก็คือบ่สูงกับเขาแน่ๆเนาะ มันก็คือบ่สูงกับเขา กิโลละ 9 บาทปลาย ราคาข้าวเปลือกเนี่ย 9 บาทปลายบัดนี้ แต่ว่า ยามไปสีเป็นข้าวสารแล้วแพงเด้อบัดนี้ แพง เห็นบ่ แฮ่งเอาไปแปรรูปนึ่งสุก กินได้เลย สำเร็จได้เลย สะดวกสบาย ก็แฮ่งแพง <laughs> แฮ่งแพงไปหลายเติบพี่น้อง กิโลละ 40 บาทนี่ก็ถือว่า เอา ก็ถือว่าเป็นรายได้ของผู้ทำมาค้าขายหั้นนะเนาะครับเนาะ แต่ว่างืดตรงที่ว่าราคาข้าวรับซื้อกับชาวนามันคือถูกเนี่ยนะ แต่ว่าขายข้าวสารออกมาเป็นเม็ดแล้ว เป็นข้าวสารมาแล้ว มันก็คือแพง ส่ำนี่แหละพี่น้องก็ฮู้แล้วเนาะ ชาวนาเกษตรกรผู้เฮ็ดนานี่บ่รวยกับเขาเนี่ยนะ แต่ว่าผู้ขายนี่จะรวย ขายแพงเท่าใดก็รวยเท่านั้น เนี่ย เห็นบ่ รัฐก็แก้ปัญหา พ่อใหญ่กานต์ว่าแก้ปัญหายังบ่ค่อยตรงจุดเท่าใด ถ้าไปรับซื้อนี่ มันรับซื้อแบบนี้นี่ มันอาจจะรับซื้อเกษตรกรบ่เบิดก็ได้เนาะครับเนาะ มันบ่เบิดก็ได้ เพราะว่ามันต้องแก้ปัญหาที่ราคา ต้องแก้ปัญหาที่ราคานั่นแหละ จั่งซั้นก็ให้ ถ้าราคามันยังถูกอยู่ บ่สามารถที่จะนำออกได้ ก็น่าจะมีการให้ชะลอการขาย ซ่อยเหลือเกษตรกรชาวนาไทเฮานี่ล่ะเนาะครับเนาะ จั่งซั้นก็ถ้าขายถูกแบบนี้ รัฐต้องเป็นภาระ ถ้ามันต่ำกว่าเกณฑ์ รัฐต้องประกันราคาข้าว แล้วก็รัฐต้องเป็นภาระ ถ้าต่ำกว่าเกณฑ์น่ะ ตอนนี้มันบ่มีเพดานนี่แหล้ว บ่มีเพดานในการรับซื้อเลย ราคารับซื้อมันบ่มี ราคาเพดานที่รัฐกำหนดมันบ่มี เพราะว่ายังบ่ทันได้ประกันข้าวเนาะครับเนาะ ยังประกันข้าว ก็รอวันที่ 1 พุ้นน่ะ รอวันที่ 1 พฤศจิกา โอ้ย กว่าจะแก้ปัญหาได้กับชาวนาบางคนเพิ่นมีนาส่ำหนึ่ง ข้าวมันเหลืองก่อน เพิ่นก็ไปขายเบิดแล้วล่ะพี่น้อง คนที่ขายก่อนจะบ่ได้หยังกับเขาเด้ พ่อใหญ่กานต์ว่าเนี่ย แม่นบ่ ราคาข้าวสูงมาทีหลังก็บ่ได้กับเขาบัดนี้ ตอนนี้เกษตรกรก็ทยอยเนาะครับเนาะ ทยอยเก็บเกี่ยวกันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เลยล่ะ เพราะมันก็รอบ่ได้เด้ ถ้ามันเหลืองแล้วปล่อยไว้หั่นก็บ่ได้เด้ นกแน่หนูแน่เอาไปกินเบิดแล้ว ถ้าบ่เกี่ยวอะ มันจำเป็นต้องเกี่ยวเนาะครับเนาะ มันจำเป็นต้องเกี่ยวเด้ ถ้าบ่เกี่ยวก็บ่ได้ ข้าวก็ขอบไปนำนี่ล่ะ เอา มีทางเดียวก็คือ เกษตรกรชาวนาไทเฮาก็ ถ้าเป็นจั่งซี้ก็ ราคาข้าวมันถูกก็เอาไปตากแห้งไว้ซะก่อน เอาไปตากแห้งแล้วก็ชะลอการขายเองนี่แหละเนาะครับเนาะ เก็บไว้ในยุ้งในเล้าในชาน เพื่อรัฐเพิ่นมีแนวทางซ่อยเหลือ รอเบิ่ง นบข. ไปนำวันที่ 1 เนาะครับเนาะ เอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ด้วยความปรารถนาดีจากพ่อใหญ่กานต์ Channal เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ